ครับคุณผู้ชม นี่คือต้นคามนะครับ ที่เขาเอาไปย้อมผ้านะคุณผู้ชม ดูครับดู อันนี้ก็จะมีพวกตัวด้วงกว่างนะครับ มันชอบมาอยู่นะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ด้วงกว่างนะ ไอ้ตัวเมียมันหล่นไปแล้วนะครับ นี่ตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้ มันมีเขานะคุณผู้ชม เห็นเสียงมันร้องนะคุณผู้ชมไหมเนี่ย เขาไว้ชนกันนะครับ ตัวนี้นะ ผมมันยังตัวเล็กไปนะ ดูเนี่ย ตัวนี้ยังเล็กไปนะ เดี๋ยวไปดู มีอีกไหม แต่ผมไม่เอาไปหรอกครับคุณผู้ชม ให้มันอยู่ตรงนี้แหละ เพาะพันธุ์อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ให้อยู่ตรงนี้ เพราะมันชอบอยู่กับตัวเมียนะ อ่ะ ไป เราไปหาดูอีก มีอีกไหมแถวๆนี้ครับ นี่ต้นคาม มันซ่อนตัวอยู่นะ เราบางครั้งเรามองก็ไม่เห็นนะคุณผู้ชม เราดูกัน เราอนุรักษ์ต้นไว้เพื่อว่าให้พวกด้วงกว่างมาอยู่นะครับ แถวนี้ไม่มีนะ แถวนี้ไม่มี เดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อนนะครับ เจอแล้วครับคุณผู้ชมนี่ นี่มีอีกประมาณนี้ นี่ครับ มันชอบอยู่กับตัวเมียนะคุณผู้ชม ไปดูครับ ดู อยู่ นี่ อยู่กับตัวเมียนะครับ อยู่เป็นคู่เลยนะคุณผู้ชมนี่ นี่อยู่นี่อยู่เป็นคู่เนี่ย เจอแล้วนี่ เห็นไหม จะอยู่เป็นคู่มี แต่สมัยนี้รู้สึกว่า มันตัวเล็กนะคุณผู้ชม มันตัวไม่ใหญ่นะ เอาไป อ่ะ มาอยู่คู่ๆกัน นี่เป็นคู่ ต้นนี้มันก็เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวหาดูก่อนครับ มาต่อคลิปกันเลยครับ นี่คือต้นคามนะครับ ในต้นแบบนี้ ตัวด้วงกว่างมันชอบมาอยู่นะ เจอแค่สองคู่นะคุณผู้ชม นี่ต้นยางพาราเล็ก ที่เราปลูกเสริมนะครับ มันแห้งแล้งนะครับคุณผู้ชม มันโดนพวกกระต่ายกัดบ้างนะครับ ถ้ากระต่ายไม่กัดนะมันจะออกเยอะนะคุณผู้ชม แถวนี้กระต่ายเยอะนะครับ ผมก็ต้องนี่ งานผมก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ผมจะต้องมาตัดหญ้าอีกนะครับ นี่ตัดหญ้าร่องนี้นะคุณผู้ชม เอา เราคงจะเดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดตัดหญ้า ต้องเข้ามาอีกสักครั้งนะคุณผู้ชม เก็บรายละเอียดหน้าตะลูแดงเลยนะ เดี๋ยวผมต้องเอาพวกชีวภาพมาพ่นพวกหญ้าพวกนี้นะฮะเนี่ย นี่ผมประหยัดแรงงานนะ ถ้าทำแบบนี้เราประหยัดแรงงานนะครับ ถ้าตัดทั้งหมดเราไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม นี่ตัดทั้งหมดแล้วเราแย่มากนะครับ เราก็ตัดเป็นช่องๆเอาครับ เอา เราก็เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี่อีกต้นหนึ่ง ต้นคามนี่ ต้นนี้มีอีกไหม ไม่มีนะครับ มันต้องใจเย็นๆหานะครับ บางครั้งมันก็หายากเหมือนกัน ถ้ามันชอบซ่อนตัวอยู่ ไป ผู้ชม เราก็เดินทางกลับดีกว่าครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ